มีพี่ที่ใช้ชื่อว่าชี16เนี่ยเขาขอหุ้น Microsoft มานะคะ จริงๆแล้วตั้งใจว่าเดี๋ยวรอให้ประกาศงบในวันพุธที่ 29 เนี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดต แต่จริงๆก็อัปเดตไปก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีการประกาศงบออกมาก็ไม่น่าจะ แย่ลงนะคะ เพราะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมีการเติบโตมาตลอดเลย ซึ่งมันก็เป็นจุดเด่นของ Microsoft อยู่แล้วนะคะ ธุรกิจข่าวของเขาเนี่ยก็เติบโตต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กำไรล่าสุดเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นมาถึง 24%ด้วย ซึ่งจากการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่เขาเคยให้ไว้ Microsoft เนี่ยสามารถที่จะทำรายได้กำไรได้มากกว่าที่คาดการณ์ตลอดเลย ค่อนข้าง perfect เลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้มีข่าวอัปเดตมาใหม่ล่าสุด ทางโบรกเกอร์ที่มีชื่อว่า Guggenheim นะคะเขามีการปรับประมาณการขึ้นค่ะ จากเดิมคือ neutral หรือว่าแบบมุมมองเป็นกลางนะคะ ก็คือปรับขึ้นไปให้เป็น buy หรือว่าซื้อนะคะ ราคาเป้าเขาจะอยู่ที่ 586 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้คือเป็นเป้าสิ้นปีนี้นะ ทีนี้นะคะถ้าเราไปดูในเรื่องของนักวิเคราะห์ที่มาวิเคราะห์หุ้นตัวนี้ทั้งหมดเลยของฝั่งอินเตอร์นะคะ เขาก็ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ย Microsoft เนี่ยอยู่ที่ 640.05 ดอลลาร์สหรัฐนะ upside จากราคาปัจจุบันนี้นะคะ มีเหลือถึง 20.8%แล้วก็ราคาเป้าหมายสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 735 ดอลลาร์ upside จากราคาปัจจุบันถึง 38.7%ทีนี้ถ้าเรามาดูกันระยะสั้นๆ ดูกราฟนะคะจะพาไปดู ราคาณตอนที่ไออัดจอเนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณ 6 โมงนิดๆนะคะ แล้วก็จะดูจุด support เนาะ จุดแรกเนี่ยจะเป็นที่ราคา 510 ดอลลาร์ แนวต้านจะอยู่ที่ 530 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนถ้าเกิดหลุด 510 ดอลลาร์สหรัฐ แนวรับถัดไปก็จะไปมองกันแถวๆ 495 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ จุดเด่นของ Microsoft นะคะ จากเดิมเนี่ยเราใช้กันอยู่แล้วแหละ Microsoft Office นะคะ ตัวเองอะมองว่าธุรกิจของเขาผูกขาดอยู่แล้ว แล้วการที่เขาเนี่ยพยายามพัฒนา AI เข้าไปใส่ในทุกๆ product ของเขาเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ธุรกิจคลาวด์นะคะที่ค่อนข้างแข็งนะแข็งมากๆ อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นจุดเด่นของเขานะคะที่รายได้ยังคงเติบโตต่อเนื่อง แล้วก็หวังว่าการประกาศงบเร็วๆนี้วันพุธที่จะถึงนี้แล้วนะก็คงจะเติบโตด้วย แต่ถ้าเกิดไม่โตตามคาดล่ะ แน่นอนนะคะว่าหุ้นก็อาจจะถูกทุบไปได้ ถามว่าราคาตอนนี้ถูกหรือแพงอย่างไร มันก็ไม่ได้ถูกนะทุกคน แต่ว่าถ้าเทียบกับ upside ที่นักวิเคราะห์ให้ไว้อะมันก็ยังมี room ให้เราได้เข้าไปลงทุนกันนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมองไปที่อนาคตว่าMicrosoft เนี่ยจะโดนแย่งตลาดได้ง่ายๆไหม เขาเป็นเจ้าใหญ่เขาเป็นรายใหญ่นะคะ แล้วแบบพวกออฟฟิศอ่ะ อันเนี้ยถือว่าค่อนข้างผูกขาดเลยนะ ยังไงก็ต้องใช้โปรแกรมของเขานะคะ เพราะว่า1ออฟฟิศเนี่ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนโปรแกรม มันก็ต้องใช้ทุนที่สูง แล้วก็ค่อนข้างวุ่นวาย ใช้อะไรแล้วเนี่ยก็มักจะใช้อยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็อ่ะมันมีข่าวหนึ่งพูดถึงแต่ข้อดีไปนะคะ มันก็จะมี ข่าวร้ายเข้ามาวันนี้เหมือนกันคือทางออสเตรเลียเนี่ยเขาบอกว่ามันมีปัญหานะคะเกี่ยวกับตัว Copilot AI ที่จะต้องสมัครรายปีในราคาที่สูงมากขึ้นออสเตรเลียนี่คือแบบวีนนะคะวีนฉ่ำมากนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ทาง Microsoft ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้อยู่เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะแต่เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เขาก็คงจะเจรจาอะไรกันไปแล้วก็คงมาตอบข้อสงสัยนะคะตอบข้อพิพาทตรงนี้ได้ค่ะตัวเองเนี่ยก็ไปลองเล่นตัว Copilot มาแล้วนะคะก็ โอเคโดยส่วนตัวเนี่ยก็ใช้ Gemini นะคะก็ถือว่าเป็นหุ้นลูกรัก Microsoft ก็มีแต่ว่ามีในสัดส่วนที่ไม่ได้มากนะคะเนื่องจากว่าไอ้ไม่ได้ต้นทุนที่ดีนักนะคะเอาเป็นว่าถ้ามันย่อลงไปมากกว่านี้ไอ้ก็น่าจะมีโอกาสได้เก็บเพิ่มค่ะสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกคนค่ะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ชี้นำให้เข้าไปซื้อถือหรือขายหุ้นตัวไหนนะคะทุกคนฟังข้อมูลนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบฟังปุ๊บนะคะยังฟังไม่จบแล้วก็เข้าไปลงทุนเลยอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะเราต้องศึกษาต่อเนาะอย่าลืมไปทำการบ้านต่อกันด้วยค่ะแล้วก็อัปเดตข่าวสารกันอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าการลงทุนหุ้นเนี่ยข่าวมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดนั่นแหละค่ะแต่ก็เชื่อว่า ค่อนข้างผูกขาดนะ Microsoft เนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ